สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันจันทร์นะฮะที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะฮะก็ปลายเดือนแล้ว ราคาทองคำก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะฮะช่วงตลอดถอยหลังกลับไปสัก แปด สัปดาห์ เก้า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นเหวี่ยงตัวลงสลับกันนะฮะทุกสัปดาห์เลยสัปดาห์ไหนปรับตัวขึ้นสัปดาห์ถัดไปก็จะปรับตัวลงก็เหวี่ยงตัวขึ้นเหวี่ยงตัวลงตลอดนะครับตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตลาดเนี่ยยังไม่ได้มีปัจจัยบวกหรือว่าปัจจัยลบอะไรใหม่ๆนะครับก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยเป็นการแกว่งตัวขึ้นลงการซื้อขายเนี่ยก็เป็นการเก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้นเองเมื่อวันศุกร์เนี่ยราคาก็ดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะฮะหลังจากที่ในระหว่างวันเนี่ยมีการปรับฐานลงไปใกล้ๆแนวรับประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญลงไปใกล้ๆแนวรับแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาในช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาปิด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม เหรียญนะฮะก็เรียกว่าทรงตัวจากระดับวันพฤหัสนะครับบวกขึ้นมาแค่สามเหรียญนิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะส่วนราคาโลหะเงินนี้แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะฮะยี่สิบเจ็ดเหรียญกับอีก ยี่สิบห้า เซนต์ก็เป็นการแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบแนวรับแนวต้านในทางเทคนิคนะครับตรงนี้เนี่ยประเด็นบวกประเด็นลบยังไม่มีประเด็นอะไรใหม่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเทคนิคก็จะกลับมาเป็นพระเอกนะฮะราคาทองก็จะปรับตัวขึ้นปรับตัวลงอยู่ระหว่างแนวรับแล้วก็แนวต้านทางเทคนิคเป็นหลักสัปดาห์นี้เนี่ยประเด็นที่ตลาดจับตามองเนี่ยก็คงมีอยู่สามส่วนนะฮะเรื่องของยุโรปเนี่ยก็คงเป็นสิ่งที่ ตลาดรู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะมีข่าวอะไรออกมาบ้างเป็นระยะระยะเท่านั้นเองอย่างเมื่อวัน ศุกร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> ก็มีรายงานข่าวว่าบางเมืองของสเปนเนี่ยมีการขอรับความช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางของเขาเนี่ยก็เป็นประเด็นที่กดดันทำให้ ค่าเงินยูโรอ่อนค่าแล้วก็ ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นไปเยอะทีเดียวนะฮะแต่ว่าราคาทองเนี่ยก็ไม่ได้ปรับตัวลงแรงนะครับก็ยังดีดตัวกลับขึ้นมาได้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีประเด็นอื่นๆที่ตลาดยังรอข่าวรอเก็งกำไรอยู่นะฮะส่วนเรื่องของในสหรัฐสัปดาห์นี้ก็แน่นอนนะฮะก็เป็นเรื่องของการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยหลักๆก็คงจะเป็น วันศุกร์นะฮะจะเป็นรายงาน จี ดี พี ของสหรัฐนะครับก็ถ้าออกมาแย่กว่าที่คาดแน่นอนสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆอาจปรับตัวลงราคาทองก็จะปรับตัวลงตามแต่ว่าในอีกทางนึงเนี่ยถ้าลงมาจากประเด็นนี้เนี่ยก็จะมีแรงซื้อเก็งกำไรกลับเข้ามาจากเรื่องของการคาดการณ์เรื่องของการทำ คิว อี รอบใหม่จากธนาคารกลางของสหรัฐตรงนี้ต้องไม่ลืมนะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ปลายเดือนแล้วก็จะมีการประชุม กันของธนาคารกลางของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะประชุมธนาคารกลางของสหรัฐซึ่งก็ถ้าตัวเลขออกมาแย่มากๆเนี่ยตลาดก็จะหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นในการเก็งกำไรว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมีการออก คิว อี เอ่ออาจจะมีการพูดคุยการส่งสัญญาณเรื่องการทำ คิว อี จากธนาคารกลางของสหรัฐเพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าราคาทองปรับฐานลงไปจากเรื่องของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยก็คิดว่าคงยังจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะฮะนอกจากเรื่องของยุโรปนอกจากเรื่องของสหรัฐแล้วสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมี การประชุมสภาของจีนนะฮะถ้าตามข่าวกันมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าจีนเนี่ยมีการผ่อนคลาย <coughs> นโยบายทางการเงินนะฮะเพราะว่า จี ดี พี ของเขาเนี่ยขยายตัวต่ำกว่าสองหลักที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขสองหลักตลอดเลยนะฮะแต่ว่าหลายเดือนหลายไตรมาสแล้วที่ปรากฏว่า จี ดี พี ของจีนเนี่ยขยายตัวต่ำกว่าตัวเลขสองหลัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจของจีนเขาโดยตรงนะครับประชาชนอาจจะมีการว่างงานมากขึ้นก็เชื่อเหลือเกินว่า <coughs> ในการประชุมสภาของจีนเนี่ยอาจจะมีการออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการผ่อนคลายนโยบายทางการคลังนะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมประเด็นเหล่านี้แหละฮะก็เลยคิดว่าน่าจะทำให้ราคาทองในกรณีที่ปรับฐานลงมาเนี่ยคงจะปรับตัวลงไม่เยอะนะฮะแล้วก็จะมีแรงซื้อรอรับกลับเพราะนั้นถ้าหากว่าท่านที่จะ Trade เก็งกำไรตัวราคาทองคำในช่วงนี้เนี่ยถ้าราคาทองปรับฐานลงมาเนี่ยก็เรียนว่าเป็นโอกาสในการกลับเข้าไป ทยอยซื้อได้นะฮะคิดว่าราคาทองเนี่ยยังจะไม่เหวี่ยงตัวขึ้นแล้วก็ไม่ปรับฐานลงไปแรงยังเหวี่ยงตัวอยู่ในกรอบซะมากกว่านะฮะ แนวรับของวันนะฮะสำหรับราคาทองคำอยู่ที่ประมาณที่เดิมนะฮะที่เดิมของวันศุกร์คือหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าหกศูนย์ stop loss อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่าเทคนิคเนี่ยราคาทองเนี่ย ถ้าลงไปหลุดแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะลงไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ตรงนั้นนะครับส่วนในกรณีที่ผ่านแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อย เหรียญขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณซื้อแล้วก็ราคาก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปสัก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญก็เป็นลักษณะนั้นเพียงแต่ว่าอันนี้คือภาพทางเทคนิคนะครับแต่ส่วนของกรณีทางพื้นฐานเนี่ยผมยังเชื่อว่าถ้าหากว่าราคาทองปรับตัวลงไปแรงๆเนี่ยก็จะมีคนรอซื้อกลับเพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหลุดลงไปต่ำกว่าแนวรับจริงๆหรือไม่ก็ผ่านแนวต้านขึ้นไปจริงๆเนี่ยคิดว่าคงจะมีแรงซื้อแล้วก็แรงขายสลับกลับออกมาการเก็งกำไรเนี่ยคงเป็นลักษณะของการเก็งกำไรระยะสั้นมากกว่าลงมาก็ซื้อนะฮะดิดตัวกลับขึ้นไปก็ขายทำกำไรลดความเสี่ยงลงสักหน่อยส่วนราคาโลหะเงินนะฮะก็เหมือนกันเลยเมื่อวันศุกร์เนี่ยลงไปถึงแนวรับ ยี่สิบหกแปดสิบ นะฮะแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาวันนี้คิดว่าถ้าราคาโลหะเงินอ่อนตัวลงไป ยี่สิบหกแปดสิบ ยังสามารถซื้อได้นะฮะ stop loss อยู่ที่ ยี่สิบหก เหรียญห้าสิบ เซนต์นะครับ เก็งกำไรในตัวราคาโลหะเงินกับราคาทองคำเนี่ยเป็นการเปิดปิดสถานะในช่วงสั้นๆเท่านั้นนะครับยังไม่ควรถือครองสถานะนานหรือไม่อาจวิธีเลือก เลือกวิธีการซื้อสเปรดซื้อเดือนหนึ่งขายเดือนหนึ่งในช่วงราคาทองลงเหวี่ยงตัวขึ้นลงไปก็ได้นะฮะสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกับหัวหน้าของผมวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีฮะ